สวัสดีครับ อยู่กับช่องโรมเขาใหญ่อยู่ป่าอยู่เขาก็พี่น้องเอ้ย ดู พามาดูทรายภูพานเฮตอน บ่ายๆนะครับ บ่าย 3 โมงก็กลัว แดดอ่อนๆไม่รู้จะติดหรือเปล่านะครับ อันนู้นอีกรายหนึ่ง แล้วนู้นอีกจันอีก นู้นอีกครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะต้นนี้มี4 รายนะครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะ เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะเริ่มติดปีแรกครับเพิ่งออกปีแรก ไม่รู้ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไร อยากดูผล รสชาติว่าจะเป็นแบบไหนนะครับพี่น้อง